ก็มันยิงไม่ตายเราจะให้ยิง เอาปืนมาทำไมวะถามจริง รู้แล้ววิธีเล่นต้องเล่นยังไง รู้วิธีเล่นแล้ว โอเค กลับไปใหม่ เหมือนเดิมเป๊ะ ทุกอย่างต้องเรียนรู้ใหม่หมด แล้วก็กด ESC ไม่ติดด้วยนะ เกมมัน บั๊กบ้าบออะไรกันก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ มาลื้อตรงนี้ เอาเฟืองมา โอเค สร้างนี่ไป อันนี้ก็รอเซตใหม่ โอเค ทำอะไรได้บ้าง สองตัวช่วยกันคุย ฮึบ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  คุยตรงนี้อีก มาตัวนี้ก็มาตรงนี้ดีกว่า มาคุยตรงนี้ คุย วิ่งไปเก็บ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยง่าย ง่ายเกิน เอ้า โอ้โห คุยไม่เสร็จไม่สิ้น จะหมดวันละ เอ้า มันวิ่งไม่ได้อะ เกินไป เรามีของ เราก็ให้ตัวนี้ไป โอเค ประมาณนี้ ใช่ไหม โอเค สร้าง โป๊กโป๊ก แล้วเราสร้างฐานตรงนี้นั่นบ้างได้หรือเปล่า ไม่รู้ เก็บ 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 ไม่รู้อันเมื่อกี้มันเป็นบั๊กอะไรหรือเปล่า เพราะมันกดมัน ยิงไม่ตายเรื่องของเรื่อง สร้างเสร็จยัง barricade สร้างเร็วๆ ปึ๊ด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 เลย 3 ตัว วิ่งได้แล้ว แต่ก็เหนื่อยอีกแล้ว บ้าบอ มา เราก็ไปสร้าง barricade ต่อ เหนื่อยง่ายอ่ะเราอ่ะ เสร็จยัง สร้างอันนี้ ไม่รู้คืออะไร สร้าง อันนี้ สร้างอันนี้ แล้วก็ให้ตัวนี้มายืนตรงนี้ ใช่ไหม อ๋อ มี barricade สองด้านละยิง อ๋อ ต้องสร้าง barricade ก่อนไหม เอ้า อ้าว ตอนนี้มันก็ยิงไม่ตายอยู่ดีอะ คืออะไรวะ ยิงไม่ตาย ยิงไม่ตาย มันยิงไม่ตายเว้ยเรื่องของเรื่องอะ น่ะ เห็นว่ามันยิงไม่ตายมันเป็นบั๊กบ้าบออะไรก็ไม่รู้ เวรเนอะ <laughs> ปวดหัว คืออะไรต้องรอหมดคืนอ่ะ เห็นว่ามันยิงไม่ตายอ่ะ เวรเลย เวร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  ไปยัง มันยิงไม่ตายมันจะมีประโยชน์อะไรวะปืนเนี่ยถามจริงฮะ ยิงไม่ตาย แล้วกระสุนก็น้อยเกิน ถามจริงแล้วมันจะขึ้นมาบังอีก โอ้บ้าบอ เฮ้ย ไม่ต้องเล่นกันแล้ว บ้าบอคอแตก เห็นไหมมันยิงไม่โดน มันยิงไม่ตายเว้ย ปืนนี่มีอะไร มีเพื่ออะไรเนี่ย ถามจริงฮะ ไม่มีระเบิดอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ยิงไม่ตายครับ ไม่ต้องเล่นจบ